แหย่ไข่มดแดงต่อไป ได้บ่น้อ มันคือสูงแท้ล่ะ โอ้ ล่มได้ล่ะ ห่วย
ห่าง
ห่างๆ เนี่ยมันเงียบเลยนะ โอ้โห แหย่ไข่มดแดงจ้ะพี่น้อง
แหย่ผากมัน
ระวังนะจ๊ะ โอ้โห มีอยู่ มีอยู่เต็มเลย ซูมไปเบิ่ง ซูม ถึงซูมไปมันก็ไม่แนมบ่เห็นดอก แต่ว่าคนอยู่ข้างนอกน่ะเห็น มดเต็มเลยได้ ระวังเด้อ
เก้าอี้ก่อน ต้องอุปกรณ์เสริมพี่น้อง
จบเกม
ให้กูสามท่อน ท่อนนี่ยาวที่สุด
อย่าว่าได้โตเก้าอี้
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอ เดี๋ยวกูไปตัดให้ใหม่ ว่าไปสับ ไปตัดใหม่ให้กูเลย โอ้ มีอยู่พี่น้อง
มันมีอยู่ แต่ว่ามันจะอันนี้ไหมล่ะ
มันเข้าบ่นุ่ม
มันไม่เข้าเลยนะ
ไม่เข้าเลยเหรอ
มดมันออกมา มันออกมาจากอันนั้นน่ะ ห้องอีหยัง จากแยงน่ะบ่
โอ้ย หามัน หามัน มัน โอ้ ออกแยงบ่
เออ
สีเขียวกูน่ะบ่
แม่น เอาเลย เอาอีก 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 แหย่ขึ้นไปอีก
อันนี้บังวิสัยทัศน์กูนี่ งาน เอาอันนี้มาเกาะลงให้กูเห็นเลย
สิรอดบ่เนาะ แต่ที่รู้ๆ ตอนนี้คือมดกัดมากนะคะพี่น้องเอ้ย
ก็มึงอะบ่รอด นี่
โอ๊ย โอ๊ย นี่ จะไปเขามาใกล้ตาแค่แต่วัน
เศร้าละหนุ่มเศร้า
กว่าสิได้
มองแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
มันก็อยากประชิดมัน
เข้ากาขากางเกงมันนำมาแต่พุ่น โอ้ย ถาดมันน้อยเกินไปบ่ โอ๊ย
แป้งเบิดนะ
สู้ชีวิต
แป้งเบิด อีนุ่ม แป้งเบิด
อ้าว โอ้ย โอ้ เข้ากางเกงเลย โอ้ย
ตายแล้วกางเกงสูงลุง
อ๋อ ถ้าเอาแป้งอันนี้โรยใส่มันสิอันนี้บ่
มันก็
มันสิย่างนี้
ออกแม่น
แต่ว่ามันตอนนี้มันกำลังจะเอาไข่มันไปนะ
ใช่ใช่
พี่น้อง ไข่ไม่มีแต่ว่ามดเต็มเลย
มันเป็นไข่ผาก บ่แม่นไข่มด เพราะว่ามันยังบ่ฮอดยามไข่มด
ไข่มดเดือนใด
ฮะ
ไข่มดในเดือนใด
มีแต่โตผากมันก็เอิ้นผากมัน
แต่อันนี้ก็กินเหรอ
แม่นเลย ไข่ผากพี่น้อง มีแต่ไข่ผากมัน แต่ว่าหังแม่มันก็หลายคือกัน
ว้าย แม่น่ะหลายกว่าไข่เลยเนี่ย พอเอาเนาะ โอ้ย เข้าไปหอนในผมพุ่นบัดนี้ โอ้ย
นี่แหละพี่น้อง ซุ่มเสี่ยงล่ะนี่นะ
<laughs> หน่วยกล้าตาย
ซุ่มเสี่ยงเลยนี่ ซุ่มเสี่ยงค่ะพี่น้อง บ่แม่นซุ่มเสี่ยงคือโควิด ซุ่มเสี่ยง เสี่ยงตาย เสี่ยงมดตอด มดกัด
วิว
ตอนนี้มันตอดมือแตกทุกคาแล้วนี่นะ
ม่วนกรุบเลย เรียบร้อย บ๊ายบายจ้า